ร์คมา มาร์คหรือ โอมมาเอาดีๆเห็นข้างบนน่ะเอาดีๆไม่
โอ้ โอ้ฟังเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่นะคะ
โอมดีลูกแม่
มีอะไรขายผม
โอเคมีเสื้อผ้ามือสองมาขายกับพี่ไหม
แม่เนี่ยหนูจะมา F เนี่ย
เอฟอะไรอยากได้อะไร
หนูไม่ต้อง F หนูพี่ให้หมดเลยหนูจะเอาอะไรพี่ให้หมดเลย
โอ้ยไม่ได้
เป็นไรอ่ะแล้วของมาร์กอ่ะ
มาร์คซื้อ
ให้มาร์กหน่อยดิ
มาร์ค มาร์คอย่ามา
เอางี้
โอ้พี่เอานะ
เปิดตัวคนขายอีกคนนึงอ่ะเอายังไง
เอางี้ขอ อุ๊ยจ้าจ๋
เอายังไง เปิดตัวคนขา
ว้า
าอุ้ย
ยอีกคนนึงเอายังไง
ว
เอางี้ ขอ ให้จ้าจ๋าเป็นคนขายได้ไหมเอาเอาผู้หญิงข้างหลังเป็นแนะนำสินค้าหน่อย
ทัก ทักษะทักษะการขายของ
ทักษะหน่อยดูขอดูทักษะ
พี่สาวเราดีมาก
พี่อานนท์มีกระดิ่งหรือเปล่า
ฉันเป็นนักขาย ดีเนาะ
เอางี้จ๋าแนะนำมาตัวหนึ่งซื้อเลยอะไรก็ได้แต่ขอจ๋าเป็นคนขายหน่อยอยากดูอันนี้คือ
อาจ๋าขาย หน่อยจ๋าขายอันนี้
ถ้าคนยังไม่รู้ก็คือ
อ่ะอันนี้เป็นอันนี้เป็นเหรียญสุ่มนะครับผมสามารถเอาไปแลกในธนาคารได้ดูซิอันนี้น่าจะได้หลายพันอยู่นะครับขายของนี้เพียงเท่าไหร่
อันนี้อ่ะอันนี้ขายยัง
ยัง จะบอกว่าจะเอาเองนะ
อันนี้ถ้าไม่มีคนเอาจ๋าเอานะ
โอ้โหไม่ ให้จ๋าขายเพราะจ๋าเป็นฝ่ายขายของ จี เอ็ม ที วี ก็อยากรู้ว่าฝ่ายขายทำงานยังไง เวลาขายลูกค้า
อ๋อ
อืมพูดไปเลยแหละตอนนี้โอ้คนดูเนี่ยห้าพันกว่านะขายของดีกว่าตอนนี้
อยากดู skill เข้าใจป่ะ
อ่ะขายของขายของแล้วขายของ
เร็วๆใช้โอกาสนี้ก่อนพี่อานนท์
เอออ่าขายเร็วขาย
ขายเหรอ นี่ไงก็ต้องเป็นลาเนสสิมา
อ่า
อ่า
แล้วเอางี้เอามา เอาลาเนตนะเอามาสิบ
อืม
อืม
ได้เลย
เอาดีๆขอสักตัวหนึ่งเอาเอาเร็วจะได้ซื้อแล้วเดี๋ยวไปทำงานแล้ว
อยากได้เสื้ออยากได้กางเกงหรืออยากได้รองเท้าครับ
เอาพูดจริงเอาตัว เอาเอาเสื้อเอาเสื้อ
อยากได้ทูพีซมีไหม
มาร์คมีงานไหนสี
ทูพีซ
เหลืองไหม มีงานโอ้ยพอเข้ากล้องมันไม่เหลืองเลยไฟมันแรงไปหน่อย
อุ้ยอันนี้ได้ใส่ได้เนี่ย
เธอตัวนี้น่ารักมากจริง
เอาเลย
อ่ะ
เอฟเลยเอาตัวนี้เอาไว้แต่งงานเอา
เจห้าเจห้าซาร่านะครับสี่ร้อย
จริงๆฉันเคยเห็น
เอา
บาท เจ ห้า
เอาเอาซาร่าสี่ร้อยพิมพ์ไม่ได้อะเอาตัวนี้แหละป๊าป๊าเอาไว้
อานนท์
โอ้ตัวนี้เหมาะกับ
ล็อกไว้ก่อน
เจ ห้า สี่ร้อยบาท
เออเลิศเลิศ
เอาตัวนี้แหละ
นางแล้วเขาก็ต้องใส่คู่กัน
ล็อกล็อกไว้ก่อน
นางโอ้ต้องใส่คู่กัน
เออใส่แต่งงานได้
อันนี้อันนี้มาร์คพาคินอัน
อุ้ยอันนี้ก็ใส่แต่งงาน
อันนี้โอมพี่
นี้โอมที
มันต้องใส่คู่กัน
ให้ให้เหรออันนี้ให้
อ่ะ สองสองตัวเท่าไหร่
เคยดู
สองตัวเท่าไหร่อ่ะต่อดิ
สองตัวเท่าไหร่
กูขายตัวละสี่ร้อยจะโตอีกเหรอ
ลดหน่อยลดหน่อยซื้อสด
อ่ะพี่อาร์มคนกันเองสองตัวหกร้อย
อุ้ยน่ารักเลยปะเนี่ย
น่ารักสองตัวหกร้อยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ไอพวกดารา
มันกล้าจะผ่อนอยู่
อ่ะแถมกล่องแถมกล่อง
โอ้โหพี่มาก็ทำกล่องด้วย
ไหน
แถมกล่องปลาด้าเหรอ
ไหนกล่องไหน
กล่อง
เอ้ยเอ้ยกล่องขายได้กล่องพาด้านี่หลายร้อยนะ
เก็บกูเก็บ
ทำไรนะ
เออกล่องพาด้า
ไม่ขาย
ทำไรนะ
หลายร้อย
ไม่ขายจ้า
เอางี้เอาเสื้อไม่เอาเอากล่องอย่างเดียว
อ่ะสรุป โอมาร์คปะเนี่ย
โอมาร์คจบ
มาร์คโอมปะเนี่ย
ไม่คนอื่นเขาจะซื้อเปล่า
เอา ไอ้ซื้อซื้อซื้อจริงซื้อจริงเอาเอา
โอเค
เอาเอาเอาไปไหน
อ่าสอง ตัวนะเสื้อ
เอาเอา
เอาเอาเอา
คู่
เอาสีอะไรเอา
ไม่
ได้
สีอะไร
ลดเนาะแปดร้อยเนาะอย่าลดเลย
ได้ได้ เอาเอาสีส้มก็ได้
ร้อยแปดร้อย
แปดร้อยแปดร้อยอ่ะมาโอ
อ่าผมผมผมเอาผมเอาสีเหลืองผมเอาสีเหลืองจองไว้นะสีเหลืองกับสีส้ม โอเค
จ้าเก่งมากอย่าลืมนะคิด
โอเคไปแล้วไปแล้วไปทำงานแล้ว
เออ คิดติม
แล้ว
outing ด้วยนะ
เออแต่อุ๊ยเขาไม่ได้พูดเรื่องอันนี้เขายังไม่ประกาศ
โดนตบ
ใครมันพูดในทวิตเตอร์ตั้งเยอะ
แค่นี้นะ
อ้าว
bye bye หนูทั้งสองคน
ช็อต bye bye
บ๊ายบายสวัสดีครับ
จ้าจ๋า bye bye
น้องโอมตั้งใจนะลูกสู้ๆนะลูก
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ผมน่ารักมากมักหน้าตี
แล้วมาร์คนั่งอยู่นี่
ก็
มาร์ค อืม
เดี๋ยว
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์กันหน่อยมีอะไรเดี๋ยวอัปเดตด้วยนะ
บ๊ายบายนะครับขอบคุณนะคะ เออมีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่า
บาย
โอเคโอเคโอเค
เพียบเลย
โอเค